อันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เป็นมันหวานสีม่วงนะครับ เนื้อเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับ ที่ไปซื้อมาจากห้างมา ซื้อมาจากห้างแล้วก็มาเอามาลูกหนึ่งนะครับ เอามาลูกหนึ่งนะครับ มามาตัดเป็นสามท่อนนะครับ แล้วก็ฝังเพื่อขยายพันธุ์เขานะครับ ปรากฏว่าผลงานที่ออกนะครับ เพื่อนๆดูครับท่อนนี้นะครับ มีทั้ง เจ็ดแปดต้นนะครับ ก้อนนี้มีแปดต้นนะครับ ส่วนก้อนนี้ออกเต็มเลยนะครับ มีประมาณสักเกือบสิบห้าต้นนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะขยายพันธุ์นะครับ ไปปลูกเองได้นะนะครับ อย่าเอาไปกินหมดนะ ซื้อมาโลหนึ่งก็แบ่งมาลูกหนึ่งครับ ตัดเป็นสามท่อนแล้วก็ฝังดินนะครับ รดน้ำให้เขาประมาณเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์เขาก็งอกแล้ว พอเขางอกมาเห็นไหมครับ เถาของเขาที่งอกมาตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีรากมาพร้อมตามตามข้อมันนะครับ เดี๋ยวรอให้เขายาวอีกสักฟุตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปชำใหม่นะครับ ได้หลายต้นเลยนะครับ ชำเพื่อทำพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์มันหวานนะครับ สวีทหวาน ญี่ปุ่นนะครับ ซื้อจากห้างก็บอกว่าเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ มันตัวนี้นะครับ มันนำเข้า เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ไม่ได้ปลูกในประเทศไทยนะครับ ซื้อมาก็ตอนนั้นก็โลละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ มันออกจะไม่ค่อยสดด้วยซ้ำนะ ตอนที่ซื้อมาออกเหี่ยวๆนิดๆนะครับ น่าจะมานานแล้วนะครับ ก็เลยลองมาผ่าดูตัดเป็นสามท่อนก็ข้างในก็ยังสดอยู่นะครับ พอเราใส่น้ำเข้าไปนะครับ ปรากฏว่า พอเราผ่าแล้วก็ใส่ดินนะครับ ใส่ดินฝังไว้นะครับ รดน้ำอาทิตย์เดียวเองนะครับ เขาออกมาเต็มเลยนะครับ ตอนนี้สามารถขยายได้เยอะเลยนะครับ หรือว่าจะปล่อยให้เขาเลื้อยไปยาวๆนะครับ แล้วก็ค่อยตัดข้อเขาออกมา คือตัดตัดต้องตัดต้องตัดเป็นข้อมันนะครับ ตัดเป็นข้อก็จะมีข้อข้อแต่ละข้อก็จะมีราก แต่ละรากก็จะมีตุ่มหัวมันออกมาพร้อมนะครับ เวลาเราไปปลูกเราไปขุดนะครับ รากก็จะออกมาตามข้อนี้แหละครับ เมื่อเขาแทงรากลงดินเขาก็จะออกหัวให้เรานะครับ กินมันนะครับ วิธีง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อให้ยุ่งยากเลยนะครับ เราจะขยายพันธุ์ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เห็นไหม อันนี้ขยายได้เยอะเลยนะครับ อันนี้เรามาดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนขยายเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมันหวานม่วงนะครับ ซื้อมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมันญี่ปุ่นเหมือนกันซื้อมา นานแล้วนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับโอ้ อันนี้ผมขยายพันธุ์มาจากต้นที่ผมเพาะไว้นะครับ ยอดเขายาวเลยนะครับ ดูที่ยอดเขานะครับ อันนี้ตัดได้หลายข้อมากนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูว่า ข้อของเขาแต่ละข้อนะครับ ก็จะมีตุ่มรากมาพร้อมนะครับ ตรงนี้นะครับ และเวลาเราตัดแล้วก็ตัดเป็นข้อสักสองข้อสามข้อนะครับ ก็ไปปลูกลงดินก็จะออกหัวให้เรานะครับ อันนี้นะครับ ต้นที่ผมขยายพันธุ์อยู่นี่นะครับต้นที่ผมเพาะไว้นะครับ ตัดมาเพาะไว้อยู่ในกระถางนี้นะครับ เขาก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นมันสีเหลืองนะครับ อันเนี้ย เนื้อข้างในจะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ มันหวานญี่ปุ่นเหมือนกันซื้อมาจากห้างเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะขยายพันธุ์ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวลงไปลง ที่ปลูกน่าจะได้ให้หัวได้กินกันนะครับ ไม่ต้องซื้อละ อันนี้ผมใส่ตะกร้านะครับ ใส่ตะกร้าใส่ดินกาบมะพร้าวให้เขานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดอกยอดแทงยอดเต็มเลยเขาเลื้อยเถานะครับ เถานี้ก็มานี่เลยนะครับ ในยอดเขาเนยเนี่ยกำลังเลื้อยเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆเราซื้อของมากินนะครับ ซื้อผลไม้มาจาก ห้างนะครับ ถ้าเราอยากทดลองขยายพันธุ์เองนะครับ จะปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับเขามีรีวิวตาม YouTube เยอะแยะเลย ปลูกใส่กระถางแล้วก็ให้หัวกินเยอะนะครับ ลองมาทำดูนะครับ ปลูกใส่กระถางแล้วก็ใส่ดินให้เขานะครับ แรกๆก็รดน้ำช่วยเขาหน่อย นะครับ พอได้น้ำได้ท่าเขาก็เริ่มแตกยอดไม่ตายนะครับ เห็นไหมครับตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้ใส่ดิน อันนี้แต่ละข้อแต่ละข้อเขาก็จะแตกแขนงขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้อีกเลยเยอะเลยนะครับ อันนี้ขยายได้เยอะนะครับ อันนี้เป็นมันสีเหลืองนะครับ เหลืองล้วนๆเลยนะครับ อีกก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงล้วนๆเลยครับอันนั้น ยังไงนะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆซื้อมากินแล้วก็ อยากขยายพันธุ์ลองดูนะครับ สักหัวหนึ่งนะครับ ไม่เสียไม่ต้องเสียดายนะครับ สักหัวหนึ่งก็ลองมาฝังดินไว้นะครับ ตัดเป็นสามท่อนนะฝังดินไว้แล้วก็ รดน้ำให้เขาหน่อยหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้เขาก็จะแตกยอดให้เรานะครับ เราสามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้อีกนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ